อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะพามาชิมอาหารฮอกเกี้ยนที่หมั่นหิ้นฮอกเกี้ยนหมี่อยู่แจ้งวัฒนะปากเกร็ดสามสิบเก้าตรงข้ามทะเลสาบเมืองทองเมนูเลิศเลิศ ฟังจากเฮียค่ะ
มีหุ้นโหระพาทะเลฮกเกี้ยนหมี่หมูตุ๋นไข่หมกราดหน้าทะเลข้าวผัดโหระพาหมูชิ้นและสุดท้ายเต้าหู้ทอด
ต้องที่หมั่นหิ้นฮอกเกี้ยนหมี่อร่อย
เลิศ
เรามาคุยกับเจ้าของร้านคุณวิชิตแซ่อ๋องเฮียวิชิตสวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
หมั่นหิ้นฮอกเกี้ยนหมี่ที่อยู่ที่แจ้งวัฒนะปากเกร็ดสามสิบเก้าของเราเลิศยังไง
ครับของผมเป็นร้านอาหารจีนสไตล์ฮกเกี้ยนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งดั้งเดิมเนี่ยเราเป็นคนอำเภอกันตังจังหวัดตรังมาเปิดร้านอยู่ที่นี่หกปีกว่าแล้วสไตล์อาหารของเราก็จะเป็นแบบทั้งจานเดี่ยวแล้วก็เป็นอาหารแบบกับข้าวรับประกันความอร่อย
ไปเมนูแรกสิจ๊ะ
ครับเมนูแรกคือหมี่หุ้นผัดโหระพาทะเลครับเป็นการผัดแบบไม่ต้องใช้น้ำมัน
ค่ะ โอ
ครับเราใช้น้ำผัดเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพอร่อยชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์
้ มิหน้าเมื่อสักครู่นี้ลองหมี่หุ้นเข้าไปกลิ่นหอมโหระพาสุดๆนะคะอันนี้ต้องชิมเลยไปเมนูที่สองค่ะ
ครับ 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 เมนูที่สองก็คือเป็นเมนูฮกเกี้ยนหมี่หมูตุ๋นไข่หมกเราสั่งเส้นหมี่มาจากจังหวัดตรังเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้ใช้ไข่อยู่ในเส้นนะครับหมูก็จะเป็นหมูที่เราจะต้องเอามาตุ๋นกับยาจีนก่อนเป็นกระดูกอ่อนแล้วเราถึงจะมาผัดมาเคี่ยวกับตัวเส้นฮกเกี้ยนนะครับจะหอมอร่อยแล้วถึงจะหมกด้วยไข่
ค่ะ ค่ะ นี่คือ signature ของหมั่นหิ้นฮกเกี้ยนหมี่เมนูที่สามค่ะ
ครับ ครับ ครับราดหน้าทะเลฉบับของคนจังหวัดตรังโดยเฉพาะ
ค่ะ อืม
ราดหน้าเราจะไม่ใส่เต้าเจี้ยวไม่ใส่น้ำหมักหมูจะมีรสชาติกลมกล่อมใช้วัตถุดิบจากท้องทะเลใช้ปลากระพงปลาหมึกกุ้งสดสั่งตรงมาจากเกาะมุกจังหวัดตรังเลยครับ
อืม โอ้ โอ้โหแบบนี้ต้องสั่งแล้วไปอีกหนึ่งเมนูอันนี้ก็เลิศ
ครับ ข้าวผัดโหระพาหมูชิ้นทีเด็ดอยู่ที่การผัดข้าวเนี่ยให้มีกลิ่นหอมของกระทะหมูเนี่ยเราจะต้องเอาหมูเนี่ยไปหมักก่อนแล้วถึงจะมาผัดกับข้าวตบท้ายด้วยการใส่โหระพาลงไปเพื่อมีกลิ่นหอม
ค่ะ กลิ่นยั่วยวนเหลือเกินสุดท้ายที่ต้องสั่งจานแรก
เต้าหู้ทอดเราใช้ถั่วเหลืองที่คัดเกรดมาอย่างดีนะครับจะกรอบนอกนุ่มในน้ำมันที่ใช้ในการทอดคือน้ำมันใหม่หมดนะครับใช้ครั้งเดียวเปลี่ยนเลยครับ
ค่ะ อืม แล้วน้ำจิ้มก็เลิศ
น้ำจิ้มทีเด็ดมากครับ
ใช่
ถ้าไม่ทานเมนูนี้ถือว่ามาไม่ถึงหมั่นหิ้นนะครับ
ร้านเราเปิดกี่โมงจ๊ะ
เปิด สิบโมงเช้าถึงสามทุ่มครับ
มาได้เลยนะคะจอดรถสะดวกสบายด้านหน้าหรีดขอการันตีให้หมั่นหิ้นฮอกเกี้ยนหมี่เป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านหมั่นหิ้นฮกเกี้ยนหมี่ตั้งอยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะ ซอยแจ้งวัฒนะปากเกร็ด สามสิบเก้า ร้านอยู่บริเวณเดอะคอนเน็กหนึ่งตรงข้ามกับทะเลสาบเมืองทอง โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้สุดพิเศษมากๆเลยนะคะอร่อยเลิศกับผลิตและ เอ ไอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้านนี่เลยหมั่นหิ้นฮอกเกี้ยนหมี่เพียงแค่ใช้ เอ เอส Point หนึ่งคะแนนแรกรับ
แลกรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery โดยตรงกับทางร้านตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นี้เท่านั้น
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus วันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ